สวัสดีครับวันนี้นะครับผม G-CUSTOM นะครับ ก็วันนี้นะครับผมเลื่อนไปใน Facebook นะครับ แล้วก็เจอโพสต์โพสต์หนึ่งนะครับ เป็นการแชร์มาครับ เป็นของพ่อค้าคนหนึ่งนะครับ ซึ่งผมเป็นเพื่อนกับพ่อค้าหลายคนนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมเล่น เอส เอฟ อาร์ นะครับ แล้วก็เวลาจะซื้อขายเนี่ยเขาก็ต้อง add เป็น friend เป็นเพื่อนอะไรทำนองนี้นะครับ ซึ่งเราเข้าประเด็นกันดีกว่านะ มันเป็นดราม่านะครับ อ่า ช่วงนี้ก็จะเป็นผมตั้งชื่อให้ว่าโมเดลดราม่ากันนะฮะ ไอโมเดลไม่ได้ดราม่านะครับ แต่ว่ามันทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็เกิดจากคนกันทั้งนั้นนะครับ ซึ่งคนก็คือมันมีช่องช่องหนึ่งนะครับ ที่ผมเรียกว่าก็ดังพอสมควรสำหรับช่องของเล่นนะ ก็คือเขาก็ทำคลิปเป็นเกี่ยวกับพวกแบบรีวิวสินค้าทางเลือกอะแบบพวกทักแบบของจีนเขาเรียกว่าอะไรของเลียนแบบอะไรเงี้ย แล้วมันเป็นแบบกันดั้มอ่ะ แล้วทีนี้เขาก็แบบทำไปลงไปแล้วทีนี้ก็มีคนมาคอมเมนต์นะฮะว่าคอมเมนต์หนึ่งนะครับว่าแบบว่าเฮ้ยคุณไปเล่นสินค้าจีนแล้วหรออะไรทำนองนี้นะครับ เห็นเล่นแท้ตลอดอะไรอย่างนี้ แล้วทีนี้เขาเลยตอบกลับไปประมาณว่ามันไม่ใช่นะแบบว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรมันแบบมันไม่ make sense นะแบบคือแล้วแต่คนอะไรทำนองเนี้ยคุณมาคอมเมนต์แบบนี้มันไม่ถูกอะไรทำนองเนี้ย และทีนี้ผมก็เลยจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องประเด็นนี้นะครับ ก็มีคนมาถกเถียงกันมากมายนะครับ ผมก็เลยคิดว่าเอ้ยเรื่องพวกนี้มันน่าจะจบกันไปได้แล้วนะ เพราะว่ามันเป็นกันมาตั้งนานแล้ว มันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนคนในยุคสามก๊กอะครับ นิสัยมันก็ยังเหมือนเดิมอะเนาะ ยังถกกันไม่เลิก อะไรประมาณนั้นเลยฮะ คือเรื่องแบบเนี้ยมันมันอยู่ที่ใจอะเนาะ เออ อย่างหนึ่งคืออยู่ที่ใจ อย่างสองก็คืออยู่ที่กระเป๋าตังค์ฮะ ว่าตรงแค่ไหน <laughs> เนาะ ก็คือเรื่องกระเป๋าตังค์เนี่ยไม่ใช่หานะฮะ ก็คือกระเป๋าตังค์ก็คือคุณมีเงินแค่ไหน มีงบแค่ไหน คือต้นทุนแต่ละคนเนี่ยในการสะสมของเล่นเนี่ยเขามีต้นทุนต่างกันนะครับ มันขึ้นอยู่กับต้นทุนด้วย อย่างเช่นผมมีเงินสักพันบาทอะ ผมอยากได้ perfect grade สักตัวหนึ่ง แต่ผมหาไม่ได้เลย แล้วมีดาวบันหรือว่าแบรนด์อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นงานจีน แล้วมันเป็นตัวที่ผมอยากได้พอดี แล้วมันมาขายพันบาทพอดีอะ ผมก็ตัดสินใจที่จะซื้อมันด้วยความสมัครใจนะครับ ซึ่งอันเนี้ยไม่ผิด อันเนี้ยผมคิดว่ามันไม่ผิดสำหรับผมนะ เพราะว่าเราซื้อมาด้วยความที่เราสมัครใจ แต่ว่า มันจะมีคนประเภทหนึ่งนะฮะที่แบบว่า เอ้ย สนับสนุนงานแท้สิ ถ้าสนับสนุนงานจีนเนี่ย เดี๋ยวงานจีนก็จะโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะ งานแท้เนี่ยเขาอุตส่าห์ลงทุนลงแรง คิดกันขึ้นมา หัวหลักหัวตอ แล้วงานจีนเหมือนชุบมือเปิดขึ้นมา โอ้โห ได้เงินได้ทองกันแบบนี้เลยเหรอ อะไรทำนองนี้นะครับ ก็แบบว่าเขาก็ชุบมือเปิด <laughs> จริงๆนั่นแหละครับ แต่ว่าด้วยความที่บางคนนะฮะอาจจะบ้านรวยนะ ก็อาจจะซื้องานแท้ตลอดไปตลอดชีพนะครับ แต่ว่าบางคนนะครับเขาก็อาจจะเป็นแบบที่ผมพูดนะครับว่าเราอ่ะมีเงินแค่พันบาท แต่ว่าดันหัวสูงอยากได้ perfect grade แล้วมีแบรนด์ที่มาขายเราก็ซื้อ แล้วคุณภาพจะดีหรือไม่ดี อันเนี้ยเราไม่ อันเนี้ยคนที่ซื้อมาตอนแรกคงไม่แคร์นะฮะ ก็คือเออ กูได้ของแล้วกูก็ค่อยไปต่อ แล้วจะเจ็บมงเจ็บมือเรื่องของกูแล้ว เออ อะไรทำนองนี้แต่ถ้า บอกว่าถ้าซื้องานจีนแล้วจะสนับสนุนงานจีนไหม ให้มันเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น มันไม่ลด มันไม่ลดลง เออ ใช่ครับ มันไม่มีวันลด ลดลงหรอกครับ เออ ใช่ครับ มันไม่มีวันที่มันจะลดลงหรอกครับ เพราะว่าคนจีน ผมไม่พูดถึงคนจีนแล้วกันนะ เดี๋ยวมันเข้าตัวนะ เออ คือคนที่มันทำงานก๊อปเนี่ย บริษัทที่มันทำงานก๊อปมันก็ทำไปเรื่อยๆครับ ถ้ามันโดนปิดบริษัททำไงครับ เปลี่ยนชื่อหนีเลยฮะ แล้วก็ทำใหม่ฮะ แล้วเราก็ไม่ได้ไป ยุ่งอะไรกับเขาใช่ไหมฮะ เขาก็ทำไปเรื่อยๆของเขา แล้วเขาก็ส่งออกขายนู่นขายนี่ ขายได้หมดแล้วฮะ แล้วถ้าบอกว่าอะไรนะ ผมเคย ผมเห็นในคอมเมนต์อยู่ เออ ผมก็ไล่อ่านเลย ตั้งแต่ ก็มีคนมาบอกว่า เอ้ย สนับสนุนงานจีน เอ้ย ไม่ใช่ ไอ้คอมเมนต์ที่เขาเอาติดรูปมานะ แบบว่าที่เขาต่อต่อต่อว่าอะไรเงี้ย แล้วทีนี้ปุ๊บ ก็บอกประมาณว่า เนี่ย คนไทยก็แบบนี้แหละครับ สนับสนุนงานจีน ไม่เคยคิดเลยว่าคนที่แบบสร้างมาเขาจะเหนื่อยแค่ไหน อะไรประมาณนี้นะฮะ แบบว่างานจีนชุบมือเปิดนะฮะ ไม่เคยแคร์อะไรเงี้ย แล้วก็มีคนมาต่อยาวเหยียดเลยฮะ ไม่ว่าจะเป็นมกเอ่ย ลิขสิทธิ์เอ่ย การนำเข้าเอ่ย การหิ้วเอ่ย โอ้โห แม่งมาสารพัดแบบเลยฮะ โอ้โห คือ แค่พูดเกี่ยวกับจีนไม่จีนนี่ โห ยิ่งใหญ่มากเลยฮะ แล้วก็จะมีพวกมาคอมเมนต์ว่า โอ้โห ขนาด เหมือนอันนี้จะคำๆนิดนึงนะครับ แบบว่า โอ้โห ขนาดเส้นเอ็นที่มาเปลี่ยนน่ะ ในร่างกายเราเนี่ย ยังปลอมเลยมึง แล้วนับภาษาอะไรกับงานจีน <laughs> เออแล้วเท่าเท่านองนี้ฮะก็ผมก็คิดว่านี่นะฮะ ถ้าเป็นเรื่องที่คนที่เราจะไปคิดถึงบริษัทที่เขาผลิตต้นทางเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เออคลิปนี้อาจจะนานนิดนึงนะครับเพราะว่าผมเป็นคนที่พูดอะไรที่มันแบบ นานอยู่แล้วนะถ้าเป็นแบบว่าเนื้อหา แบบว่าเออสำหรับคนที่อยากได้นานๆนะฮะเออแต่ว่าดูให้จบกันนะฮะถ้าใครชอบไอ้บอกก่อนแล้วกันเดี๋ยวเผื่อลืมนะถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับใครอยากกด dislike ก็ตามสบายนะครับผมไม่แคร์อ่ะแล้วก็ เอ่อถ้าใครชอบงานแท้นะครับกดไลค์นะครับถ้าใครชอบงานจีนก็กด dislike นะครับส่วนที่ใครถ้าชอบไม่ชอบอะไรเลยนะครับกดแชร์ครับส่วนถ้าใครไม่ชอบที่หน้าผมนะฮะหรือว่าชอบทั้งสองอย่างนะครับก็กด subscribe นะครับอ่านี่เป็นไงล่ะหล่อเท่ไปเลยนะ แล้วก็ มาต่อกันนะฮะอ่าเรื่องยาว ซึ่งก็คือเราผมในมองมุมมองของผมนะผมเป็นเหมือนแบบเด็กตัวกระเปียกอะไรประมาณนี้นะแบบว่าผู้ใหญ่เขาถกกันนะผมก็เลยมาคุยให้ฟังในช anel ของผมสามารถสื่อสารออกไปได้โอเคนะก็คือเขาถกกันแบบแบบว่ามองในมุมมองของบริษัทจนเกินไปนะฮะแบบว่ามองในมุมมองของบันไดจนเกินไปไม่ได้มองในสายตาเดียวกันกับคนที่จะซื้อจริงๆนะฮะไม่ได้มองในมุมมองของคนที่เขาไม่มีจริงๆอ่ะแล้วเขาอยากได้บ้างอะไรทำนองเนี้ยผมเคยเป็นนะฮะผมเคยอ่ะ ผมมีตัวนึง นี่ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปดนะฮะตอนนั้นกูโง่มากเลยมีเงินพันห้า แต่กูเสือกซื้องานจีนอ่ะเป็นไงล่ะมึง ซึ่งตัวเนี้ยพันสี่ งานแท้แล้วไอ้ร้านร้านเฮียเนี่ยแบบหยาบๆเลยนะแบบว่าร้านหาเนี่ยแม่งก็มีงานแท้แต่แม่งไม่บอกกูว่าราคามีเท่าไหร่ เออผมได้มาราคาประมาณไม่ถึงพันนะครับไม่ขอบอกราคาแล้วกัน ซึ่งก็บอกเลยว่าอันนี้เป็นของดาบันนะครับก็สภาพเย็นๆอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามันตกมาหลายรอบแล้วเนาะแล้วก็ผมเนี่ยตอบไม่ดีด้วยเพราะว่าตอนนั้นยังเป็นเด็กเด็กกว่านี้อีกนะฮะเออผมเล่นมานานแล้วแล้วก็ แบบ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าตัวนี้ผมว่าไม่ค่อยโอเท่าไหร่นะสำหรับผม แบบคนเล่นจริงๆอ่ะเขาคงไม่คิดขนาดว่าเอ้ยถ้าเราซื้องานจีนเนี่ยงานจีนจะเพิ่มขึ้นแล้วฮะเพราะว่าผมก็เคยไม่ไม่เคยสนใจนะฮะถึงผมจะซื้องานจีนผมก็ไม่เคยสนใจว่าเอ้ยเนี่ยมันเป็นการผิดลิขสิทธิ์เพราะว่าผมรู้ว่ามันถูกผมก็เลยซื้อมาอันนี้คืออย่างแรกครับที่คนเขาซื้องานจีนมาแล้วอย่างที่สองพวกที่บ้าคลั่งการทำสีนะฮะ กลัวทำผิดนะฮะกับงานแท้เพราะมันแพงมากนะตัวหนึ่งหลายพันบาทเขาก็เอางานจีนเนี่ยครับมาทำแล้วอีกสามครับพวกนัก custom นะครับ บางตัวอย่าง เอช เอฟ นะครับแขนชอบร้าวใช่ไหมฮะเขาก็เอาเอางานจีนเนี่ยแหละครับมา ทำอะไรครับ เอาข้อต่อมันมาครับ เพื่อที่จะเอามาทดแทนกับงานแท้ ถึงพลาสติกมันจะคนละเกรดก็แล้วแต่นะครับ ก็มีคนยอมที่จะเสีย เงินเพื่องานจีนแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าจะบอกว่างานจีนเนี่ยมันไร้ค่าแล้วนะครับ คุณลองดูสับประการนี้นะครับว่ามันจริงอย่างที่คุณว่าไหมฮะ ก็ คือผมก็พูดให้มันหลายแง่หลายง่ามนะฮะ แต่ว่าข้อเสียของงานจีนมีไหมครับมีฮะพลาสติกเอยนะฮะที่บางเกรดที่ไม่ค่อยโอเคนะครับ เหมือน แล้วก็งานปั๊มครับ พวกกันดั้มเนี่ยเป็นงานปั๊มนะฮะ ปั๊มจากโรงงานครับ เป็นแม่พิมพ์แม่เดียวนะฮะเขาซื้องานแท้มาครับ แล้วก็ปั๊ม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 ซึ่งงานจีนเนี่ยครับ จะไม่มีความคมเหมือนกับงานแท้เท่าไหร่นะฮะ ซึ่ง มันก็เลยทำให้ เวลาต่อเนี่ยเจ็บมือครับ เพราะว่าจอยเนี่ยมันเหมือนกับงานแท้จริงนะฮะ แต่ว่าความตื้นความอะไรเนี่ยมันไม่เท่ากันนะฮะ ก็เลยบางทีก็มีอีกตัวไหม อ๋อมีอีกตัวครับ มีอีกตัวนะ เออ อันนี้ก็งานจีนเหมือนกันนะฮะ ผมมีหลายตัวครับ ถึงผมจะบอกว่าสนับสนุนงานแท้นะฮะ แต่ผมก็เคยเล่นงานจีนมาบ้างนะฮะ อันนี้คืองานจีนนะครับ ดูสิครับ จีนไหมล่ะมึง <laughs> ทั้งตัวทั้งเนื้อทั้งตัวเหลือแค่แขนและกับขาฮะ เนี่ยถ้าเห็นดีๆก็คือ งานจีนเนี่ย พลาสติกมันจะไม่ค่อยโอเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยข้อต่อไม่ค่อยโอเคนะต่อไม่ค่อยแน่นเลย เนาะมันก็เลยหลุดแบบนี้เนาะ เอออันนี้ผมก็ไม่ได้ทำร้ายงานจีนนะ เพราะว่าบางตัวเนี่ยเขาก็ถูกลิขสิทธิ์ก็มีนะ อย่างอุลตร้าแมนสูตรเอออย่างอะไรอะไอรอนแมนอ่าที่ผมรีวิวไป ใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูกันได้นะครับ ให้มันลดครบสองร้อยอ่านี่นี่ขายของเก่งจริงๆกู นี่ แล้วก็ คืองานแท้เนี่ยเขาก็ดีนะฮะ ดีตรงที่พลาสติกเนี่ยดี สองคือหาซื้อง่าย อ่า สามก็คือ ถ้าเป็นคนในญี่ปุ่นก็คงจะได้ซื้อชิ้นส่วนกันฟรีๆนะฮะแบบได้จริงๆอ่ะ แล้วก็คืองานแท้เนี่ยเขาคือสมบูรณ์แบบมาอยู่แล้วใช่ไหมฮะ แต่ว่ามันก็จะมีบางเรื่องที่งานจีนดีกว่า บางเรื่องที่งานแท้ดีกว่า แล้วก็ ถ้าจะบอกว่า เราห้ามงานจีนได้ไหมก็ห้ามไม่ได้ ห้ามไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ห้ามไม่ได้เลย อย่าง ถ้า คุณบอกว่าสมมุติว่าอันนี้ผมขอพูดนอกเรื่องหน่อยนะฮะ งานจีนงานแท้เนี่ย เออแบบผมเคยไป ดูแผ่นซีดีนะฮะ อย่างพวกของแท้ถูกลิขสิทธิ์นะฮะ ในร้านแบบพวกในเซ็นทรัลเอยหรือว่าบิ๊กซีหรือโลตัสเอยจะแพงกันทั้งนั้นนะฮะ อย่างมากก็อย่างต่ำก็คือแปดหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทเลยนะฮะ แต่ว่าอย่างแพงสุดก็โอ้โหเป็นพันเลยนะฮะ แบบ Blu-ray แบบดีๆเลยอะหรือแบบคมชัดหน่อยนิดนึงก็ ดี วี ดี นะฮะ แบบสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท อ่า อันนี้ก็ถือว่าเป็นงานถูกลิขสิทธิ์นะครับ ซึ่งก็จะมีอีกหลายๆท่านนะฮะที่ไม่อยากซื้อในนี้นะฮะ ไปซื้อใน ที่อื่นนะอ่ะผมไม่บอกสถานที่แล้วกันเพราะว่าน่าจะรู้สิ่งสถานที่มั่วสุมกันอย่างดิบดีนะครับคนพวกนี้ ก็ก็ไปหาซื้อที่อื่นที่มันราคาต่ำกว่านี้ก็มีนะครับที่มันจะเป็นซองๆเนาะหรือว่าอาจจะแพ็คใส่กล่องก็ได้ครับ เพื่อให้ดีกรีมันดีหน่อยนะครับซึ่ง ประเด็นก็คือฮะเงินในกระเป๋าแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับท่านผู้ชม ซึ่งเงินในกระเป๋าผมเนี่ยตอนนี้ก็ล่อยหลอเหลือเกินนะครับเพราะว่าพีไปหนักมากนะฮะ <laughs> นะครับพีไปไม่ระยะระยางไม่ใช่นะฮะก็ก็ประมาณนั้นแหละฮะก็เพื่อท่านผู้ชมนะครับผมก็สั่งของมาเพื่อให้รายการมันไปได้นะครับซึ่ง คนติดตามก็ยังน้อยอยู่นะครับใครดูแล้วก็ช่วยกันติดตามด้วยหน่อยนะฮะผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะก็อย่างน้อยก็ให้มันได้ยี่สิบนะเพราะว่าวันชีวิตนี้ยังไม่เคยทำให้มันถึงยี่สิบสักทีนะเออ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร แป๊บนึงนะครับ ก็คือ เงินในกระเป๋าแต่ละคนไม่เท่ากันใช่ไหมครับแบบบางคนอาจจะบ้านรวยบางคนอาจจะบ้านจน ก็เลือกซื้อตามความเหมาะสมนะฮะ แบบว่าบางทีถ้าเรามีงบถึงแล้ว เออเงินในกระเป๋าไม่ลำบากพ่อไม่ลำบากแม่หรือว่าคือไม่ไม่ลำบากใครอะฮะเราก็ซื้องานแท้ไปเถอะครับแบบว่ามันไม่ลำบากใครอะถึงตอนนั้นงานแท้อาจจะเป็นหมื่นแล้วเหมือน เอส เอ็น เอฟ อะฮะ ตอนเนี้ยเราอาจจะไม่มีเงินครับเราไม่ต้องไปกู้มาเพื่อซื้อในราคาที่ถูกนะแต่ว่าเราปล่อยมันไปครับราคาไปดาวอังคารไปดาวพลูโตช่างหัวมันฮะแต่ว่าเรารอสอยในตอนที่เราพร้อมก็ได้ฮะราคาตอนนั้นอาจจะหลักหมื่นก็ได้ฮะอาจจะตกลงมาเหลือหนึ่งบาทใครก็ไม่รู้นะ ใครก็ไม่มีใครรู้นะครับพวกนี้มันไม่เหมือนทองนะครับมีแต่ขึ้นกับขึ้นมีแต่ลงกับลงแต่นี่ขึ้นบ้างลงบ้างเป็นสวิง เป็นเป็นจังหวะสวิงเลยมึง นี่ เป็นไงสวิงก็มาอ่ะ ก็ไม่มีใครรู้นะครับก็คือถ้าไม่ไม่เดือดร้อนใครอ่ะเขาคงซื้องานแท้นะฮะแต่ว่าถ้ามันเดือดร้อนจริงๆแล้วอยากเล่น ก็เก็บตังค์ไว้สิครับผมแนะนำนะเก็บตังค์ไว้เถอะฮะถ้ามันเดือดร้อนนะเราค่อยไปซื้อก็ได้เนาะแบบว่าขายหมดบ้านไปแล้วก็ค่อย เอาไว้เลี้ยงชีพก็ได้นะแต่ว่าผมไม่ผมไม่สนับสนุนในงานแท้แล้วกันอ่ะ พูดตามตรงเลยก็คือ ผมจะสนับสนุนเฉพาะบางตัวแล้วกันนะครับซึ่ง ก็งานแท้ก็เออถ้าผมถ้ามีคนมาด่าผมว่าบอกว่าให้สนับสนุนงานแท้แล้วมีงานจีนสองสามตัวใช่ไหมอยู่ตรงเนี้ยก็ให้บอกบอกเลยนะครับว่าผมยังไม่เคยโชว์ชั้นวางของให้ใครดูนะครับซึ่งงานแท้ของผมเนี่ยมีเป็นสิบกว่าตัวเลยนะฮะเต็มตู้เลยนะฮะ ถ้าจะด่าผมก็ เอ่อช่วยใช้สมองนิดหนึ่งนะฮะอืมในการคิดไตร่ตรองนะครับ ว่าจะด่าผมยังไงดีเอาไม่ใช่นะฮะเออก็คือ มันเป็นงานทางเลือกแล้วกันนะครับ ผมบอกว่าเป็นงานทางเลือกสำหรับคนที่มีงบน้อยจริงๆ อ่ะสำหรับวันนี้ถ้าใครชอบกดไลค์กด subscribe ถ้าไม่ใช่กด dislike วันนี้จากกันไปก่อน สวัสดีครับ